Maxima อาหารแมวทุกสายพันธุ์ชนิดเม็ดสูตรบำรุงขนผิวหนังและบำรุงกระดูกสะโพกเหมาะสำหรับแมวทุกสายพันธุ์อร่อยถูกปากมีประโยชน์ด้วยสารอาหารที่ครบถ้วนจากวัตถุดิบชั้นดีให้คุณดูแลสุขภาพของน้องแมวที่คุณรักได้เป็นอย่างดีควบคุมระดับของเกลือเพื่อป้องกันการเกิดโรคไตวายไม่ผสมข้าวโพดและถั่วเหลืองไม่ผสมเนื้อและกระดูกป่นมีวิตามินและแร่ธาตุกลูโคซามีนและคอนดรอยตินช่วยบำรุงกระดูกสะโพกให้แข็งแรงผสมโมสช่วยให้แบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีควบคุมระดับของแมกนีเซียมเพื่อป้องกันการเกิดโรคนิ่ว อุดมไปด้วยเนื้อแกะและเนื้อปลาซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนหลักที่สำคัญมีวิตามินอีวิตามินเอบำรุงสายตาและช่วยลดคราบน้ำตาควบคุมระดับเกลือเพื่อป้องกันการเกิดโรคไตวายมีวิตามินและแร่ธาตุกลูโคซามีนและคอนดรอยตินผสมโมสเพื่อให้แบคทีเรียในระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีสารสกัดจากยักษ์ค่าลดกลิ่นมูลปกป้องผนังลำไส้ขจัดเชื้อโรคในลำไส้ลดคราบหินปูนฟันแข็งแรงรูปแบบเม็ดช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขัดฟัน สั่งซื้อตอนนี้มีส่วนลดด้วยสั่งซื้อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ